เขาแล้วพี่น้องครับ รุ่นระยะไกลครับ อยู่กกกุงนะครับพี่น้องครับ บินไปแล้วไปกกโยงนะ เขามาสองตัว คู่หนึ่งครับ เขามาแล้วครับเขามาแล้ว เบิ่งไกลเนี่ยจังหน่อยครับ เห็นนกป่าเป็นบิน ห้องมานะครับ ก็เลยเอาไปหอยทิมไว้นะครับ น่ะ บินออกไปกุ้งโยงนะ เขาอยู่ครับหันบ่เหยียบพันยาจักเทื่อครับ โดดได้ครับ โดด เห็นว่าพี่น้องนะ พี่เทิงพะเนียดขึ้นมาน้อยหนึ่ง โดดโดดโดด ผมสิซูมอีกก่อน โดดซับพะเนียด โดดให้แน่ โดดให้อ้ายแน่ละ โดดโดด นี่นะครับสีสัน สีสันยามเช้า โดดทำแม่ โดดทำแม่โดดโดด พอได้รุ่น <laughs> อีกตัวหนึ่งกำลังมาครับเอ้าดิบินไปละอีกตัวหนึ่ง คู่หนึ่งนะครับ เขามาอยู่นี่ โดด
ไปสิ เขาบ่เด่น
ได้อีกแล้วครับ เอาโทรศัพท์บ่ได้เอาไปนำ มึงหัน ถือมาก่อนพี่น้องครับ นี่ มันหมานหนึ่งแต้มวันนี้ครับ ข้างบ้านเลยนะครับ ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อครับพี่น้องครับ นกใหม่ตัวละ 150 บาทครับ มาเอาฮอดเฮือนเด้อพี่น้องครับ นกใหม่ อาจสิเลี้ยงให้กินหัวอาหารแล้วประมาณ 3-4 มื้อเพิ่นก็กินครับ ก็มาเอาก็ได้ นี่สวยๆ ครับพี่น้องครับ นี่นกต่อเฮา ขนยังติดปากอยู่ครับพี่น้องครับ สายดุ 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 นี่ จ๊ะเอ๋ เสียงใหญ่เด้อครับนี่ ตอนเข้ากันนี่ลุ้นอยู่ครับว่า โอ้ย ถ้าได้ตัวนี้นี่สุดยอดนะครับ ได้อีหลีครับพี่น้องครับ ตัวนี้เสียงใหญ่ การันตีครับ เสียงนี่สุดยอด ดังกังวานครับ โอเคครับ